เจอแล้วจ้า ด่างสวยๆ โอ้ยดีใจจังเลยเนี่ย ในที่สุดฉันก็ได้ด่างแล้วนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ อ่ามื้อนี้ก็เอากวักมรกตเชื้อด่างนะคะ เชื้อด่าง แต่ว่าออกมาแล้วอ่าที่สอง อ่าแขนงหน่อเนาะค่ะเนาะออกมาที่มันบ่เป็น ด่างที่มันเป็นเผือกที่ได้นำเสนอให้เพื่อนๆทุกๆคนได้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าก็เลยมีคนบอกว่าให้ตัดตัดกิ่งออกเพื่อว่ามันสิได้เลี้ยง อ่ากิ่งใหม่ที่มันสิโผล่ขึ้นมาใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเผือกพี่น้องก็เลยตัดออกเนี่ย ตัดออกไปสองกิ่ง นี่ค่ะที่มันเป็นเผือกเนาะค่ะ ตัดออกไปอันนี้มันแตกขึ้นมาใหม่ค่ะพี่น้องเนี่ย อ่า ตอนที่มันแตกออกมารอบแรกอะเนาะค่ะที่ว่ารุ่นด่างน่ะมันสิเป็นหน่อสีชมพู สีชมพูเนาะค่ะ สองหน่อ อ่าแตกใบออกมามันสิเป็นใบเผือกอืมเป็นหน่อสีชมพูเข้ม บัดนี้ อันนี้มันขึ้นมาใหม่เด้อค่ะเด้อพี่น้องนี่นะลุ้นนำไปนำกันเนาะค่ะว่าเชื้อด่าง แตกหน่อมาอีกครั้งก็จะด่างไหมนี่ค่ะออกชมพูแต่ว่าชมพูบ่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 ซ้ำอ่าหน่อที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ที่มันเป็นใบเผือกอันนี้นี่ บ่เป็นสีชมพูค่ะนี่มันสิออกเป็นสีอ่า ออกขาวๆ ออกขาวๆนิดๆเนาะค่ะเนาะ อ่าค่ะลุ้นไปนำกันค่ะว่า อ่าเขาสิแตกใบออกมาเป็น เป็นด่างบ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเชื้อด่างนะคะ รอบแรกเป็นเผือกรอบสองนี่ ออกมาสองสองหน่อคือเก่า เนี่ย อันนี้ออกชมพูนิดๆงวดก่อนนี่สีชมพูงามเลยค่ะหน่อแตกออกมา อันนี้สิออก ขาวๆค่ะมีลุ้นค่ะมีลุ้น ลุ้นว่าจะด่าง <laughs> รอบแรกคือเผือกเนาะค่ะเนาะ รอบนี้จะ ด่างบ่ ถ้าลุ้นไปนำกันอีกเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เป็นด่างเนี่ย ลุ้นด่างมาสั่น อยากให้ด่างมาก รอบแรกมันเป็นเผือกนะคะรอบนี้เขาจะด่างไหมมีสิทธิ์ลุ้นค่ะมีสิทธิ์ลุ้น น่าจะด่างอยู่นะคะเพราะว่า หน่อเขาก็แตกต่างกับรอบที่แล้วนะคะรอบที่แล้วมันจะออกชมพูรอบนี้มันจะออกขาวๆนิดๆหน่อนี้ก็จะเป็นชมพูแต่ไม่ชมพูมากเหมือนรอบที่แล้วนะคะ เป็นด่างเด้อเป็นด่างเด้อ <laughs> เนี่ย ต้นนี้ก็คือบอกเพื่อนๆไปรอบที่แล้วเนาะค่ะเนาะว่าเพื่อนส่งมาให้ ที่เพิ่นขายไปกิ่งละ สองพันห้าหรือว่าพันห้านี่แหละค่ะพี่น้องลืมไปเลย อ่าที่แบบว่าที่เหลือเลือกจาก อ่า เพิ่นมาขอซื้อไปเนาะค่ะที่เหลือเลือกเนาะค่ะเนาะเพื่อนก็เลยตัดมาว่าให้ชำเบิ่งแต่ว่ามันก็ออกด่างๆอยู่เด้ค่ะพี่น้อง อืมแสงแดด มันมันก็ออกด่างแต่ด่างไม่มาก เหลือเลือกเขานะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสิเป็นใบเงาๆนี่ค่ะใบเงาๆเห็นบ่ค่ะพี่น้องมันสิแดด ใบเงาๆอยู่ที่เหลือเลือกเนาะค่ะเนาะ ที่เขาขายไปเป็นกิ่งตัดกิ่งแบบนี้ขายแล้วค่ะแต่ว่าเคยซื้อมาอ่า ที่ว่าใบละคู่ละห้าร้อย <laughs> เคยซื้อมา อันนี้เพื่อนส่งมาให้ รอลุ้นไปนำกันเนาะค่ะว่า รอบนี้จะด่างไหมมีลุ้นค่ะมีลุ้น <laughs> เพราะว่าหน่อเขาออกมาก็ เปลี่ยนจากรอบที่แล้วนะคะรอบที่แล้วมันจะออกชมพู ชมพูมาก ชมพูจนว่าสวยเลยล่ะค่ะอันรอบนี้มันจะออกแบบว่าออกขาวนิดๆนะคะเนี่ย อ่ามาลุ้นด่างไปด้วยกัน ด่างจริงๆด้วยค่ะทุกคน ชื่นใจจังในที่สุดเขาก็ด่างแล้วนะคะหลังจากที่ตัด ตัด สองช่อที่แตกหน่อออกมา ที่เป็นเผือกนะคะอันนี้ออกมาอีกสองช่อใหม่ ออกมาอีกสองช่อสอง สองกิ่งติเพิ่นเอิ้น <laughs> สองกิ่งเป็นด่างค่ะกิ่งหนึ่งเผือกอันนี้ด่างเนาะค่ะเนาะนี่ ด่างมาด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยด่างค่ะด่างในที่สุดน้องก็ด่างแล้วค่ะ แต่กิ่งนี้เป็นเผือกนะคะเผือกค่ะ เผือกเดี๋ยวตัดออก เพราะว่างวดก้อนนี่ก็คือตัดออกเนาะค่ะเนาะที่มันโผล่ออกมาสองกิ่งอ่ะที่ไทยให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่า สรุปแล้วเผือกค่ะเผือกเชื้อเผือกเชื้อด่างนะคะเอ้ยด่างนะคะถึงสับสนและตื่นเต้นอันนี้ออกมาเป็นเผือกค่ะเดี๋ยวก็ต้องตัดทิ้งอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นด่างด่างแล้วค่ะ ในที่สุดน้องก็ด่างนะคะเนี่ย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  โอ้โห สวยงามนะคะค่ะด่างด่างสวยๆมาเลยค่ะ <laughs> โอ้ยลุ้นลุ้นจนว่าโกง ตัดกิ่งอันเผือกออกเนาะค่ะเนาะก็เลยเป็นด่าง อันนี้ก็ลองเฮ็ดไอ้กวัก กวักดำลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะลองเฮ็ดโขดลองเบิ่ง ชื่นใจแล้วล่ะได้ด่างอยู่บัดนี้ ขอบคุณนะจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยจ้าเจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจอแล้วจ้า ด่างสวยๆโอ้ยดีใจจังเลยเนี่ยในที่สุดฉันก็ได้ด่างแล้วนะ